เอาละนะ 3 2 1 สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับผมนนท์เด็กแล้วนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม ADALETNAMLUDA ภาค 2 นะ ใน Chapter 14 Chapter สุดท้ายนะครับ อย่างที่ทิ้งค้างไว้ใน Chapter 13 นะ Chapter 13 Part 13 ครับ นี่คือ Part 14 Part สุดท้ายแล้วนะ โอเคมาดูกันก่อน อัปเกรดพร้อมยัง ตรงนี้กระเป๋าเวล 5 เกาะเวล 5 หน้ากากชุด หมวกพร้อมมา HP ผมเพิ่มเป็น 1,300 มาเล่นกันใน part สุดท้ายแล้วครับ ใน chapter 14 chapter สุดท้ายแล้ว เอาไปภาษาแปลกๆอ๋อลืมเป็นภาษาอังกฤษไอ้ห่าเอ้ยลืม โอเคครับขอไปด้วยมา mission ที่1 chapter 14 ใกล้จบแล้วครับ mission สุดท้ายแล้ว chapter สุดท้าย โอเค เริ่ม part สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ไอ้นี่เล่นนานมาก โอ้อยู่บนเรือเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันเป็นตอนกลางคืน บนเรือเหมือนใน chapter 12 อะไม่น่าล่ะ ถึงคุ้นๆเอาที่หนึ่งครั้ง เอ้ย อ๋อ ฟ้าผ่าไอ้ห่าเอ้ย ตกใจหมด เพื่อนเรามาช่วยก็ยังดีครับ มันบุกขึ้นมาอีกแล้วบนเรือเนี่ย โอ้โห headshot กันทั้งคู่สามัคคีกันมากพวก อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมอบ ไปเฝ้ายมทูตไป เอาดิ นี่ผมใช้ M4 มากี่ part แล้วเนี่ย แต่ก็อย่างที่ผมพูดนะมันเป็นปืนที่มันเป็นปืนเวลสุดท้ายแล้วอะที่ผมหาได้ที่จริงมันก็มี MG3 นะ แต่ผมไม่ใช้มันใช้ยาก ไม่รู้สิเห็นมันไงมันก็เหมือนจะใช้ยากจริงแหละ และอย่างหนึ่งก็คือ ผมถนัดปืนนี้มากกว่า มันใช้งานง่าย เข้าหัวพอดีมาเหลือ8สุดท้ายเหลือ8ตัว เหลือ8ตัวสุดท้ายเรียบร้อยมาโผล่หัวโผล่ผมยิงตามหลังมันอะเหลือ4เหลือ4เหลือ4เมื่อกี้เห็นเครื่องเมื่อกี้เห็นเกมค้างก็ตกใจอ่ะฮะผมต้องเริ่มอัดใหม่ซะเนี่ยได้มันเป็นเอฟเฟกต์ครับมันโหลดเอฟเฟกต์ฟ้าผ่ามาเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายมาเรียบร้อย401 นาที 34 วิฆ่าไป20ตัวมา mission ที่2ผลซุ่มยิงมีเยอะอยู่นะมา mission ที่2 mission ที่2เล่นยาวๆไปเลยครับให้มันจบไปนี่แหละ ฆ่า10ตัวก่อน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3มา ตัวที่4 5 6โอ้ยเดี๋ยว 7อุ้ยห่าเหลือนิดเดียวมันก็ไม่ให้กูเลยเนาะ ตัวที่9แล้วมึงตัวสุดท้ายมึงตัวสุดท้ายมาเรียบร้อย เอาตัวละครบั๊กตัวละครบั๊กท่านผู้ชม เมื่อกี้มึงคะเมื่อกี้ตัวถลายไปเลยอะเมื่อพื้นมันเป็นสบู่ไงวะ เอาดิ เหลือ2เหลือ2ไม่ใช่เหลือ2นี่เหลือ8จากการเป็น2ที่ถึงมันเล่นยากจังวะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เหลือ6เหลือ6เดี๋ยวเหลือ5ตัวเหลือ5ตัว โอ้ยโอ้ยลืมดูเลือด โอ้โห เมื่อกี้ผมสะดุ้งเลย ลืมดูเลือดโอ้โหเวน เอาใส่ว่าสัญลักษณ์นี่ ไหนว่าเป็นพลซุ่มยิงไงนี่กูเล่นในฐานล่าไป2รอบเลย รอบ2เรียบร้อย อ่ะต่อไปต้องเซฟตัวเองละ มาเลยมา หัวที่1หัวที่2หัวที่3หัวที่4หัวที่5หัวที่6มาเหลือ4หัวที่7วิ่ อีกหน่อยนะตัวเดียว โอเคครั้งนี้ไม่โดนสักนัด แล้วเราก็ยังบั๊กสไลเดอร์เหมือนเดิมสไลเดอร์พื้นราบ เดี๋ยว โผล่หัวมาเอ้ยไอ้ห่าเอ้ย เรียบร้อยมาจุดนี้จุดนี้ เหลือ8ตัวเดี๋ยวแป๊บนึงให้กู อย่าตายอย่าตายอย่าตาย เรียบร้อยมา เรียบร้อยโอเคเหลือ4ตัวสุดท้ายมา ไม่ได้ดังใจกูเลย เหลือ2ตัว โอเค เรียบร้อย โอ้ย มา ต่อใน mission 3ครับ สุ่มหน่อยแล้วกัน ถ้าเป็นผลสุ่มยิงนี่สบายเลย ยิง1นัด1ตัว เดี๋ยวกระจรวิกระยะไกล ฉากคุ้นอีกแล้ว พายุฟ้าคะนองตอนกลางคืน โอ้ฟ้าแลบ มา90 วิ 20 ตัว แบบนี้ถนัดสุดแล้วผมอะ ไม่ต้องซูมก็เห็นได้ ไม่ต้องซูมก็ยิงโดนครับ ยกเว้นแต่ว่าผมเล็งไม่โดนเท่านั้นแหละ โอเค มา จัดไป มีให้แจก แบบไม่อั้น เอาดิ ระยะไกลพี่ชอบ ระยะไกล ระยะไกลพี่ชอบอุ้ยฮะ หลบดีนะ หลบดีนะ หรือกูยิงไม่โดน เมื่อกี้ฟ้าแลบทำไมฮะ ใครทำ เอาดิ เป้าเคลื่อนไหวอุ้ย เพื่อนแย่งคิวไอ้ห่าเอ้ย เอาดิ นั่นแหละ นั่นแหละ เดินเข้ามา รับลูกตะกั่วไป หัวเน้นๆหัวเน้นๆ อีห่าเอ้ย เหลือ8 วิสุดท้ายขอจังๆนัดหนึ่ง นาโผล่ ที่เหลือก็รอไป เรียบร้อย26 ตัว1 นาที 30 วิ มา mission 4เหลืออยู่5 mission สุดท้ายจะได้จบกัน โอ้ โอเค อยู่ไหนวะ ฉากมันคุ้นมากเลยเหมือนผมรู้สึกเหมือนผมเล่นซ้ำแต่เปลี่ยนแค่สภาพอากาศกับไอ้นะเปลี่ยนแค่สภาพอากาศกับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรเพลงอ่ะ มันฉากมันคุ้นมากอ่ะ มันเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนแค่สภาพอากาศกับไอ้ฉากไอ้ภารกิจที่นั้นอ่ะ อุ้ยยิงโดนสักทีเถอะ เดี๋ยวก่อนสิ เข้าหัวไป ฟ้าแลบฟ้าร้อง มีแต่เอฟเฟกต์ฟ้าผ่าฟ้าแลบแต่ถึงไม่มีเสียงฟ้าผ่าวะ มาตัวนี้ตัวนี้ ดีนะไม่มีเวลาจำกัดอะไม่งั้นผมลุกลี้ลุกลนไปละ เออโดนสักทีฮะ หลบซะดีเลย เล็งก่อนเล็งก่อน เรียบร้อยมา เดี๋ยวเหลือ3ตัวเหลือ3ตัว โผล่หัวมาโผล่หัวโผล่หัว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเออ ตัวเดียว มึงตัวเดียว มึงตัวเดียวมึงตัวเดียวเออนั่นแหละ ที่เหลือจับเวลา75วิ15ตัว1โอ้ยไอ้ห่า1เดี๋ยว2 3 4มามามา โอ้ยหาไม่โดน5 6 7 8มามามาตัวที่9ตัวที่9เฮ้ยเวลามีน้อย เอาดิ โผล่มาโผล่มาเออ ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว โผล่ปืนมาโผล่ปืนมา มึงตัวนี้ก็ได้วะ โผล่ปืนโผล่ปืนเออ เอาดิ เรียบร้อย ขอจังๆหน่อยเถอะ รอให้มันโผล่ปืนมาก่อน เออ นั่นแหละ ครบตัวแล้ว ก็ยังเล่นต่อ3 นาทีกว่า โอเค มา ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วมา mission ที่5ต่อเลย mission ที่5 mission ที่5มา ไม่มีเพื่อนมาช่วยใช่ไหม ไม่มีเพื่อนมาช่วยจริงด้วยโอ้โหไอ้ห่าลากเอ้ย เหลือ7ตัวเหลือ7ตัว จัดมาจัดมา ระยะไกลระยะไกล ระยะไกลเหลือตัวเดียว เออนั่นแหละ เอามีโซน2เหรอบันไลแล้วไม่ได้ใช้เลือดไปเยอะเลย โดนไปหลายดอก โอ้ยมา โดนแค่ตัวเดียว เหลือ7นัด เดี๋ยว เหลือ3เหลือ3เหลือ1เหลือ1ตัวสุดท้าย ไม่โดนสักนัดเลย อีก เออนั่นแหละ โอ้ย บางครั้งมันก็กึ่งหัวร้อนก็กึ่งความน่าเบื่อเหมือนกันนะ คือทั้งหัวร้อนทั้งน่าเบื่อไปในเวลาเดียวกันนะโอ้ มา mission ที่6ที่เดิมชัดๆเลยอะ เล่นแรกๆผมว่าไม่ว่าอะไรแต่นี่ใช่แล้ว เดี๋ยว เรียบร้อยมา reload โผล่มาสักทีสิ4ตัว4ตัวสุดท้ายเดี๋ยว เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายมา เรียบร้อยเรียบร้อย เข้าโซน2 reload reload แปลกแฮะ แปลก แปลกเหลือเกินที่ถึงมึงไม่หลบที่ใหม่บ้าง เอาดิ มันนั่งให้ผมยิงชัดๆอ่ะ แต่บางครั้งมันก็ยิงเจ็บมันก็เจ็บจริงนะยิงแบบโคตรเจ็บเลย เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว reload reload ไปแล้วแล้ว โอ้กว่าจะจบได้ อ่ะมา mission ที่7เหลือ2 mission สุดท้ายแล้วครับ chapter สุดท้ายด้วย จะได้จบไปสักที เข้ามาเลย15ตัวใช่ไหมได้ ผมเริ่มไม่รำคาญในพวกฟ้าแลบนี่เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยมา ลืมดูเลือด เหลือ10ตัว โผล่หัวโผล่หัวโผล่หัว7ตัวสุดท้ายอุ้ยห่าเอ้ย โอ้ยมาเว้ย ไฟต้องมา ยิงขาก็ได้นะ หยอดเข้าไปหยอดเข้าหัวโอเคเหลือ2ตัว อย่าลืมดูเลือด เรียบร้อยมึงตัวสุดท้ายแป๊บหนึ่ง อุ้ยฮ่าโดนฟรีๆไปดอกหนึ่ง เรียบร้อย ดูทัน เกือบแล้ว เลือดนิดเดียวเองอะ มา mission ที่8ต่อเลยครับ ใกล้จบแล้วอีกนิดเดียว โอ้ ด่านยากมหาปาลัยอีกแล้วอ่ะ เหลือ10ตัวเหลือ10ตัว เหลือ 6 เหลือ 6 เหลือ 6 แป๊บ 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 เดี๋ยว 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 เหลือ 1 เหลือ 1 เรียบร้อย มา โซน 2 พลซุ่มยิงสบายๆครับ วิ่งมา หนึ่ง สอง เดี๋ยว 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 สาม สี่ ห้า เหลือ 5 ครับ หก เจ็ด มืดๆผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้กล้องลงเล็งดู แปด เก้า สุดท้าย 10 เรียบร้อย โอ้ 22 ตัว 1 นาที 31 วิ ไม่ใช่ 32 โอ้ มา โอ้ย กว่าจะถึง mission ที่ 9 แล้ว จะได้จบจบครับ ใกล้จบแล้ว mission ที่ 9 mission ที่ 9 ฉาก cutscene ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่สภาพอากาศมาเปลี่ยนแค่นั้นแหละ 23 ตัว เอามา เดี๋ยวดิ มา มา เหลือ 19 เหลือ 19 พูดว่าเหลือ เหลือ เหลือ ยังไงมันก็ต้องเยอะอยู่ดีอะ ล้มกระนาวเลย เอาดิ ภารกิจสุดท้ายของกูแล้ว มา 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 13 13 ยิงไป เรียบร้อย เรียบร้อย ตายกระนาวเลยพวกมึง เหลือ 9 เหลือ 9 เหลือ 9 เหลือ 6 เหลือ 6 สี่ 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 เหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 มา มึงเลย มึงเลย เรียบร้อย วู้ จบสักที โอ้โห กว่าจะจบได้ โอเค ปิดโปรเจกต์นี้แล้วนะท่านผู้ชม เล่นตั้งนาน ฟาดไปตั้ง 14 part โอ้โห มา โอเค จบสักทีครับ ครบแล้วครับผมทั้ง 14 chapter 14 mission ไม่ใช่สิ 14 part ครับผม อ่ะ โอเค ก็เปลี่ยนภาษานี่ก่อน โอเคครับ โอ้โห เล่นจบสักทีฟาดไปตั้ง 14 part บ้าไปแล้ว โอเคครับผมก็จบไปลงไปแล้วผมสำหรับเกม ADALETNAMLUDA ภาค 2 นะ โอเค เล่นนานมาก ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับผมว่าแต่ว่าตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่ part แรกจนถึง part 14 นะ ผมว่ายังไงนะ มันก็แตกต่างระหว่างภาคหนึ่งนะ ภาคหนึ่งนี่ค่อนข้างแบบไอ้ไงนะ แบบมันกึ่ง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 แบบบริหารทรัพยากรอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าภาค2นี่มันเน้นเอามาอย่างเดียวกระสุนไม่มีจำกัดอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมนะ ผมว่าสนุก ผมยอมรับว่าสนุกดี แต่ก็แค่นี้แหละ ผมจะไม่เล่นอีกแล้วถือว่าทำคลิปนี้ไปก็ไม่เล่นอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับเกม ADALETNAMLUDA ภาค 2 นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเคครับผม ปิดโปรเจกต์นี้จบลงไปแล้วนะ ปิดโปรเจกต์นี้ไว้เจอกันต่อไปในโปรเจกต์หน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ See you again bye ไว้เจอกัน